มากินเนื้อย่างกันค่ะ กำลังต้ม เนื้อเหลือ เดี๋ยวนะ นี่ ย่าง มีหมึกพร้อม หมึกว่าสิตำ เดือดแล้ว หม้อเดือดแล้วทุกคน เดี๋ยวใส่รสดีลงไป น้ำซุปนัวแท้ นี่ นัวแท้ทุกคน แล้วก็ เอาหมูลง โอ้ย ไฟแตก นี่ อยากกินสิยากหยัง ต้องกิน โอ้ย เอาไข่ นี่ ใส่นี้ลงไปด้วย นี่ ว่าจะอยากตำ อุ้ย กับเนี่ย อีแม่ว่าสิซื้อข้าวปุ้นมาให้ บ่เห็นมีเลย นี่ อุ้ย ใส่น้ำหลายโพด นี่ โอ้โห เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้ขึ้น เราก็จะใส่ผัก ผักเป็นถุง มาเด้อจ้า มากินนำกัน อุ้ย น้ำหลายโพด ต้องตักน้ำออกก่อนเนี่ย ตักน้ำออกก่อนนะทุกคน น้ำเยอะ เดี๋ยวมันสิหล่นโพด พ่อใหญ่ไปอันงานบ่ทันมาอยู่ มากินแซ่บๆ ไปเลย แล้วก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ไม่ได้ปูสาดว่ะ บ่เป็นหยังดอก นี่ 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 จึ๊บ จึ๊บ นี่ค่ะทุกคน รอสุก แมงวัน ใส่อันนี้สิ เนาะ นี่ค่ะ คนน้ำจิ้มก่อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเนื้อย่าง มาเลยจ้ะ มากินค่ะ อื้อหือ แซ่บนะ น้องแตกนะ ปีนก่อน อ่ะ ปีนก่อน พลิกก่อน มันสิไหม้ พลิก พลิก พลิกนะคะทุกคน โอ้ย น้ำลายแตก มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงกัน ไปบ่ทันกินกับมา มา ใส่มาม่าทุกคน รอมันสุกก่อน พอเพิ่งพลิก เป็นสุกแล้ว แซ่บ อร่อย หมึก หมึกนี่ว่าสิตำ แซ่บ มาเลยจ้ะ ใครยังไม่กินข้าวเที่ยงมากินเนื้อย่างด้วยกัน หมูแบบนุ่มๆ แบบ ไฟอ่อนๆ นั่งกินไปเรื่อยๆ เสียงไก่ แซ่บ มาค่ะทุกคน มากินกันเด้อจ้าเด้อ